งานเขาเกียงเพียงนั่น ตอนนี้เดือนหน้า ผมปลูกซอยแล้วจะแล้ว ปอกซอยแล้วจะแล้ว
ไผ
ไม่มีเบียมแหละ
มือใด
ว่ามือใดล่ะเพิ่นไปปอกซอยแล้วจะแล้วว่าซั่นเนาะ
อืม คุณพ่อว่าซ้ำ อืม
เสียหลายเด้อเถอะ
ปอกรถปอกรถ เองดอก หนักปวดบ่ผ่าน
อีหยังน่ะลายสิบ่
แบกมันแล้ว
ไม่อ่อนบ่
No ไม่
อาจารย์โทรมาบอกให้สิ อาจารย์บอกเนี่ย
แม่น
มันออกแล้วบ่อยู่
ออกแล้วหมอบอกว่า แม่งัวนี่กินบ่แม่
กินไหม เงินไปหยัง คือกัน ฮะ อิหยัง
เกินซื่อๆ ไม่เชื่อหรอก
นั่นไปโยกเขียงมาไม่อ่อนในบักหลาไว้
โยกหยัง
เขียงนั่นเขียง
เออแม่สิไปทุบอยู่แม่สิไปทุบอยู่
เอามาทุบนี่ก็ได้ตัวนี้
บอกว่าสิไปล้างอีกอยู่นี่
แม่เดี๋ยวเสียงอยู่อ่ะ
บอครับ
เดี๋ยวบ่
บอครับ
คุณก็นึงก็เองนั่น มีครั้งน้ำแกง แกง โอ้ยเจ้าเฮ็ดหยังดอกแนวนี้ ย่านมันบ่เพ่บ่
กัน แม่วันไม่หาทำไมมือนี่ก็โตอันตรายเลย เกือบแม่ได้แบกออกจากป่า
เราจะไปหลาย
เออ
นี่มันเจ็บมันมียังเจ็บมีก็
นั่งดมยาอยู่ตรวจตรวจอยู่
เห็นว่ามื้อนั้นเป็นหยังคือกัน มื้อนั้นยังแดดว่า
หายใจแทบจะบ่ทันน่ะแบบมันเมื่อยแห้งไหม บอกบ่ถือคือคนเป็นโรคหัวใจอะ แบบหายใจแบบโอ้
นั่งก็ไปนั่งอยู่ในป่าโตทำไมบึบบึบ
เมื่อย
หกก็หกผู้ใดสิหลาก็บ่ได้แล้วกัน
เมื่อยดีเลย ยอมรับเลยอะ แกงส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะทำหน่อไม้ดองด้วยนะคะ
เฮาอยู่อะ
อยากเด้อเด้อ
อยากว่าแกงเคียนแบบเคียน แต่ก็ต้องเผา
ทำหน่อไม้ดองจะอร่อยกว่าแต่มันไม่ได้เป็นดอกเป็นปันไหนนะมันเหมือนกับเครื่องแกงผสม
แม่เฮ็ดไว้ตัวนั้น
ว้ายเฮ็ดแต่เรื่องโดนพุ่น
ล้างออกหมด
ล้างมันเฮ็ดหยัง
เอายางมันสุกแห้ง
โอ้ยไปล้างมันบ่สม
แกงใส่อ่อม แกงใส่ไก่แบบว่า มันแสบเหรอ
เอาอยากแกงกินดีกูบ่กินกินไปสิบ่
แต่มันไม่กินไก่
ขี้เดียจ
เดี๋ยวสิใช้น้ำหลายๆอบจ.
ขัดเครื่องแล้วขัดเครื่องแนวได้
พ่อวัน
จ้าเอาเลย เพื่อนอะไรจะถวยนะ
ไป
โอ้โห
กันมีแม่ไปซับเอา
นี่ตัวของแม่อีเลย
แต่แม่หาดีนี่แม่วัน
Amazing
เกือบแบกมากโอ้ย
แม่
แม่แบกบ่ได้แม่ก็สิปล่อยไปนอนในกอไผ่พุ่นล่ะ
น่าหายใจบ่ออกแม่หัวใจเต้นตุบตุบตุบแบบเกือบ
ตัวอันตรายเนาะกัน
แบบหายใจก็บ่ทั่วท้องแม่เมื่อยแบบอู้เมื่อยแห้งกัน แต่
แม่ก็สิปล่อยไว้ในป่าแล้วให้กันไปแบกเอา
เขา
เมื่อยเนาะเมื่อยคือกันไหม เป็นยังไงพาไปหาสมุดบ่เมื่อแล้วเหรอเมื่อย
โอ้ยแสบมือเลย
พอละ สิลงมาดอก แรงก็กินได้ไหม อันนี้ แยกต่างหากเด้อวันพวกไว้นะ
ครับผม
แยกต่างหาก
จะแกงบ่
สิต้มแช่ ตู้เย็นไว้แกง
มันบ่เงียบพายบ่ได้ ไม่ได้เสียงหยัง
เป็นอันตราย
มองยังไงพาเครื่องนี่เด้อมันสิพาของว่ะ
หืม
มองยังไงพาเครื่อง
บ้องแบบจังซี่นี่บ่
เออ
อืม ก็สิกินเฮ็ดหยังให้สิฆ่าข้อก็ได้ เดี๋ยวค่อยหาตัดให้มันนะมันหลายแฮงเลย
ก็เลยบอก
นี่มึงเลย
อยู่ที่นอน
ทานแล้ว มียิ้มเลย
กันนั่นมีตัวบ่ง บ่ง
อยู่ไหนมีไหน
มีบาง
อืม
ซ้ำนี่มันฆ่ามันอยู่บ่
บอกว่าฆ่าคนได้
อิหยัง
บ่เว้าใส่เด้ ปืนยิงเด้
ไงก็
คือมีหน่อไม้กินบ่ได้ไปหา
ไปหาได้อีไปหา
อย่าปืนยิงเด้ อยากหาก็ไปอยากกินก็ไปหาอยู่